สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ กับแอบส่องห้องผ่า EP ที่ 8 ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็เป็นเคสที่ทำบริเวณแขนและหน้าท้องค่ะ ซึ่งมีความหย่อนคล้อยมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยมีลูกมาแล้ว 2 คนค่ะ ใช้วิธีการดูดไขมันและ firm กระชับด้วยเครื่อง J-PLASMA ได้เลยค่ะ และตอนนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวตามเฟิร์นไปแอบส่องห้องผ่ากับคุณหมอแมนได้เลยค่ะ ตามมาเลย สวัสดีค่ะคุณหมอแมนเคสแบบนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มีเข้ามาปรึกษาคุณหมอเยอะไหมคะ
โอ้เยอะเลยครับเจอบ่อยๆเลยครับเป็นเคสที่พบแทบทุกวันเลยครับคนไข้ที่เป็นคุณแม่หลังคลอดอะไรอย่างเงี้ยนะเคยมีบุตรมาก่อนเนี่ยหน้าท้องค่อนข้างหย่อนคล้อยนะเพราะเนื่องจากหน้าท้องเขาขยายเยอะๆอะเนาะซึ่งพวกเนี้ยต้องอาศัยการใช้พวกJ-PLASMA อะไรเนี่ยครับที่มันจะช่วยทำให้มัน skin เนี่ยหดได้อย่าง effective ซึ่งเขาก็เคลมไปว่าเนี่ยใกล้เคียงกับการตัดหนังหน้าท้องเลย70%นะเนาะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
คุณหมอก็เดี๋ยวเราไปชมภาพ before กับ after เคสนี้กันเลยนะคะ และ 11 ปีที่ผ่านมา TheYoung Clinic ไม่ได้ขจัดไขมันคนไข้เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังขจัดความไม่มั่นใจในสัดส่วนและรูปร่างของคนไข้ด้วยค่ะ และสำหรับ EP หน้าเฟิร์นจะพาไปแอบส่องอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ